เฮ้ย สวัสดีครับ อยู่ดีมีแห้งกับอยู่แดงมี ดื้อข้างเนาะเอาลูกคอยลูกมาโอ้ยเนาะว่าอย่ากวนอย่ากวน โอ้ยเนาะเกิดมันกล่องข่อยตีลังกาง่ายลังตึบ คลิปนี้สิมาเฮ็ดอีหยังว่าติสิมารีวิว เบิ่งสภาพข่อยกระเซอะกระเซิงเด้อพี่น้องบ่เรียบร้อยจักหน่อย เพราะว่าเพิ่งไปหาอีพ่อข่อยเพิ่ง อืมสิว่าจั่งใดล่ะสิบอกว่าข่อยไปเฝ้าไข้อีพ่อข่อยอยู่โรงพยาบาลเพิ่งกลับมาอืม อันคลิปที่ถ่ายนี่ก็วันที่ยี่สิบพี่น้องคลิปที่ถ่ายวันที่ยี่สิบ แต่ว่าโอ้ย มันสิได้เว้าดีบ่ล่ะหู หูมันสิได้เว้าดีบ่ล่ะหูปัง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  อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดไปเฝ้าไข้บัดนี้ มื้อไปรษณีย์มาเนี่ยวันที่สิบเก้าพี่น้องวันที่สิบเก้าข้อยไปโรงพยาบาลไปรษณีย์มาอันเจ้าของช่องเพิ่นก็ถามอยู่ดอกคุณเพ็ญเพิ่นก็ถามอยู่ว่าไปอั่นไปรษณีย์ของมาฮอดไปว่าซั่น มาฮอดแล้วจ้ะมาฮอดวันที่สิบเก้า ถ่ายคลิปข้อยถ่ายคลิปนี่ก็ยี่สิบ อาจสิโหลดประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ด อาจสิโหลดประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ดมาแล้วเด้อจ้ะนี่มารีวิว มารีวิวเม็ดผัก ช่องคุณจันเพ็ญสาวไทยอีสานต่างแดนพี่น้องชื่อช่องเพิ่นเด้อ ไปแวะไปหาไปเยี่ยมไปยามไปถามข่าวเพิ่นได้พี่น้องนี่นี่เพิ่นส่งเม็ดผักมาให้ตั้งแต่โดนเติบแล้วจ้าเกือบเดือน เกือบเดือนคิดว่าน่าสิเป็นเกือบเดือนเพิ่งมาฮอดเบิ่งแหน่สภาพจักเปื้อนอิหยังพี่น้องนี่ข้อยแกะออกแล้ว หลายอย่างหลายแนวอยู่จ้า อันนี้ก็ ที่แน่ๆก็คือเม็ดเอ้ยอิหยังน้อนี่เนาะ ฟักทองกับอิหยังน้อนี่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 น้ออิหยังอีกเม็ดหนึ่งคือเม็ดในบักกะบกนี่ล่ะ อืมข้อยก็บ่รู้จักเนาะอันนี้เพิ่นบ่มีชื่อเขียนมาบอก ที่แน่ๆนั่นน่ะอันนี้แม่นฟักทอง ฟักทองกับบักถั่ว นี่ น่าสิแม่นนะ มดจ๋อพร้อมพี่น้องเอ้ยมดขึ้นมดจ๋อพร้อมนี่มดมานำกล่องนี่ สงสัยมดเพิ่นได้ได้กินเม็ดผัก เพิ่นก็เลยอันนี้ พู้นน่ะพี่น้องโอ้ยหลายอย่างหนึ่งจ้ะ แรดิช ผักกาดแก้ว อันนี้คือสิแม่นแครอทแม่นบ่นี่พี่น้อง อันนี้อู้พริกหวานนี่พริกหวาน อยากได้อยากได้แต่ว่าบ้านเราอากาศมันร้อนค่อนข้างที่สิดูแลลำบากจักหน่อยบักพริกหวานนะพี่น้อง อิหยังนี่ เออเดี๋ยว อันนี้ซูกินี่ ซูกินี่กะหล่ำดาว โอ้ยหลายแนวอยู่พี่น้องหัวไชเท้า หอม บรอกโคลีก็มีจ้ะนี่บรอกบรอกโคลีก็มีนะคะคะน้าเคล เออหลายแนวอยู่พี่น้องหลายหลายผักหลายอย่างอยู่จ้ะ สลัดก็มี สลัดก็มี สลัด นะคะ พอดีเลยก็ยังว่าโอ้ยคนข่อยมันคนมักปลูกหั้นนะอุ้ยโอ้โห ลูกก็ได้เกือบแม่นตำขากล้อง จั่งแม่นโพดเด้อลูกก็ดื้อดื้อเด้เดี๋ยวนี้สภาพก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้องกระเซอะกระเซิงจักหน่อยน้ำท่าบ่ทันได้อาบอยู่ พอดีอีแม่เลาโทรไปนะข้อยไปเฝ้าไข้อีพ่อข้อยอยู่โรงพยาบาลเพิ่นว่ามีไปรษณีย์มาเด้อว่าซั้นกล่องแตกจักหน่อยว่าซั้น <laughs> สภาพกล่องแตกจักหน่อยรับไว้อยู่โอ้รับไว้โลดซั้นดอก รับไว้โลดว่าซั้นดอกเพิ่นก็เลยรับไว้นี่ล่ะพี่น้องนี่จักไปเปื้อนอิหยัง นี่อันนี้รอยข้อยแกะ รอยข้อยสีกวกสีกวก จ้าอันได้เม็ดพันธุ์ผักโดยที่บ่ตั้งใจดอกพี่น้องเพิ่นไลฟ์สดมื้อนั้น ขากล้องข้อยรูดลงอีกแล้วพี่น้องขอโทษเด้อจ้ะ โอ้ยเนาะ มันทรยศ อันมื้อนั้นเพิ่นไลฟ์สด เพิ่นไลฟ์สดแล้วบัดนี้ข้อยพะเว้อพะเว้กึบเข้าไปก่อนหมู่หั้นนะ ข้อยก็บ่รู้จักดอกจ้ะ <laughs> บ่รู้จักว่าผู้ใดเข้าไปในไลฟ์เพิ่นก่อนหมู่น่ะเพิ่นสิให้เม็ดผักเมล็ดพันธุ์ผักมาปลูกเออ บ่รู้จักอิหยังเข้าไปข้อยก็ไปทักทายปกติข้อยนะเออถ้าข้อยว่างข้อยก็ไปทักทายกดไลก์กดหยังให้เพิ่นนี่ก็เว้ากันนั่นนี่นี่นั่นก็ก็ขณะที่เว้ากันตอนนั้นก็ยังบ่รู้อยู่เดะว่าเจ้าของได้เม็ดพันธุ์ผักว่าเพิ่นสิส่งเม็ดพันธุ์ผักมาให้ อืม พี่บาดทีนี้เพิ่นมาเม้นอยู่ใต้คลิปข้อยพี้น่ะเออเพิ่นว่าขอที่อยู่ข้อยแหน่ว่าซั้นสิส่งเม็ดพันธุ์ผักข้อยยังงงอยู่เดะ ส่งเม็ดพันธุ์ผักอิหยังมาให้น้อบาดทีนี้ข้อยก็ยังงงอยู่เดะบาดทีนี้เพิ่นจั่งมาเว้าเฉลยสู่ฟังเพิ่นแล้วบอกว่าผู้ใดเข้าไปในไลฟ์สดเพิ่นทีแรกเลยคนแรกในไลฟ์เพิ่นเลยเพิ่นสิแจกอุ๊ยเกือบแม่นตำขากล้องอีกแล้ว อื้อ จั่งแม่นดื้อคักเดะ หมาน้อยนี่แหมอย่าเฮ็ดเดะอย่าเฮ็ดเดะหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้ ข้อยเว้าฮอดไสล่ะบัดทีนี้ ข้อยเว้าฮอดไสล่ะบ่ข้อยลืม <laughs> โอ๊ยตาย อ๋อข้อยยังงงข้อยยังงงว่าเม็ดพันธุ์ผักอิหยังน้อบาดนี้อั่นอั่นเพิ่นมาเว้าหั้นนะข้อยบ่รู้จักว่าเจ้าของได้เม็ดพันธุ์ผัก ขี้เกียจ ขี้เกียจคุบแมงอยู่ข้างหน้าต่าง แน่ ฮอดไสล่ะบัด <laughs> โอ๊ยมันก็บ่เป็นเรื่องเป็นราวให้ข้อยล่ะบัดนี้ ความจำข้อยแฮ่งสั้นอยู่เออก็เลยบ่ได้รู้เรื่องราวว่าเจ้าของสิได้เม็ดพันธุ์ผักเพิ่นก็มาขอที่อยู่นั่นล่ะเพิ่นก็จั่งมาเฉลยสู่ฟัง เออข้อยก็จั่งรู้จักว่าเจ้าของอ๋อได้เม็ดพันธุ์ผักนี่ญ้อนอิหยังญ้อนเจ้าของเข้าไปในไลฟ์เพิ่นคนแรกหั้นนะเพิ่นก็เลยส่งมาให้จั่งใดก็ขอบคุณหลายหลายเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายหลายขอบคุณอีหลีอีหลอขอบคุณกะด้อกะเดี้ยเพิ่นก็อุตส่าห์ส่งมาให้จากเมืองนอกพู้นเดะพี่น้อง ก็เกรงใจเพิ่นอยู่หั้นนะ เนาะ แฮ่งเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้ก็ อุ๊ย โอ๊ย มันสิพังของแม่ลูกเอ้ยเพิ่นยังลำบากส่งมาให้แต่เมืองนอกเมืองนาพู้นน่ะลูก เออ นี่ล่ะพี่น้องก็สิเอาไว้ปลูกแล้วก็เก็บเม็ดพันธุ์เพิ่นไว้ปลูกปีต่อๆต่อๆไปพี่น้องอู้ดีใจหลายมักแฮงมักคักมักแน่ <laughs> มักเจ้าของสิได้ปลูกหั้นนะมักปลูกอือไปแล้วเด้อบัดนี้มารีวิวสู่เบิ่งมารีวิวเมล็ดพันธุ์ผักเบิ่งสภาพกล่องพี่น้องเอ้ยอันอันอันอ้ายบุรุษไปรษณีย์เพิ่นก็จนมาถามข้อยเดะเพิ่นว่าให้ให้ให้ส่งคืนอยู่บ่ซั้นสภาพมันคืออั่นยับเยิงคักแท้ว่าซั้นว่าเพิ่นว่านั่นนะว่าให้รับไว้บ่ให้ส่งคืนบ่ข้อยว่าโอ๊ยบ่บ่บ่ว่าซั้นรับไว้เลยรับไว้เลยข้อยว่าจั่งซี้ล่ะกว่าเพิ่นสิส่งให้มาฮอดเรามันก็โดนเติบอยู่เกือบเดือนพี่น้องเอ้ยอีหลีเกือบเดือนตอนมื้อนั้นเพิ่นเจ้าของบ้านเจ้าของช่องเพิ่นก็ให้เที่ยวมาถามข้อยเรื่อยๆอยู่ว่าเม็ดพันธุ์ผักมาฮอดไปมาฮอดแล้วเด้อจ้านี่ล่ะสภาพกล่องก็เป็นแบบนี้ล่ะยับยุยี่ยับเยิง <laughs> อันนี้ห้อยข่อยสีขวบนี่ห้อยข่อยสีขวบไปแล้วบัดนี้มารีวิวสู่เบิ่งซื่อๆดอกเพิ่นยังเที่ยวถามอยู่เพิ่นก็คิดคำพ้นเนาะเพิ่นก็คิดนำว่ามันสิฮอดหรือบ่ฮอดจ้ะบ่ทันได้อาบน้ำอาบในพี่น้องเอ้ยยากคักยากแน่ยากอีพ่ออีแม่ส่วนนี้ก็สิเนาะก็สิมีคลิปแหน่บ่มีคลิปแหน่เนาะช่องน้อยๆช่องบ่ดังแม่นลงก็บ่มีคนเบิ่งบ่ลงก็บ่มีคนหัวซาดอก <laughs> สักแต่ว่าลงซื่อๆเบิ่งบ่เบิ่งก็ช่าง <laughs> ไปแล้วเด้อจ้าคร้านเบิ่งก็ปืดปาดปืดปาดคือเก่าหั่นล่ะอยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีปโลบาบาบาโควิดสิบเก้ารวยเฮงปังลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งไปเป็นกำลังใจให้เพิ่นได้เด้อจ้าเออเพิ่นใจดีดีดอกเพิ่นอุตส่าห์ส่งมาให้แต่เมืองนอกพุ่นคุณจันเพ็ญสาวไทยอีสานต่างแดนจ้าขอบคุณนะคะได้แล้วได้แล้วบัดนี้เราก็สิไปปลูกสู่มื้อเจ้าเบิ่ง <laughs> ไปแล้ว